เท่ากับ 18ใช่ไหม4คูณ4
16 16 16ครับเสี่ย
เอาขายโฟวิว
คัดแล้วเล่นใหม่ไหมครับ
ทำไม
คัดไหมคัดแล้ว
ไม่คัดแล้วนะ
โฟวิว 69,000
69,000แล้วครับเสี่ย
4 คูณ4เอาไปเลยราคาตัดเชฟโรเลตนี่เห็นปุ่ม
โอ้โห
four ไหม
นี่ปุ่มโฟนะครับผม
ปุ่ม four ตรงนั้นเชฟโรเลตตาสองชั้นนะตัวนี้นะรถเข้ามาขายตามสภาพไปเลย ตัว LT 4คูณ4เท่ากับ 18 นี่แหละมา
4คูณ4นะครับ18
ดูฝากระโปรงก็เอาไปลุย
ครับผม
ตัวนี้ 60,000 กว่าบาทเอาไปลุย
อันนี้เขาก็น่าจะลุยมาแล้วล่ะครับผมเนี่ย
69,000 เอานี่ อันนี้ยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรเลย
นี่ครับฝาปิดแบบตัวเก่ารุ่นเก่าแบบยางฮัสครับผม
ขายสภาพนี้เลย 69,000เอาไปลุยเอานี่ดูสมกับเป็นโฟวิวจริงๆ เพื่อนชิบหายเลยอ่ะภายในสองดูยัง โอ้โห หาโฟใครหาโฟวิวอยู่ ราคาเท่านี้มาเอาคันนี้ไปโคตรถูกอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปสอนการบ้านลูกก่อน
กลับบ้านไปสอนการบ้านลูกก่อน